สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม มาดูแนวทางกันต่อครับคุณผู้ชม งวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2564 ครับ แนวทางแรกจะเป็นแนวทางวิ่งบนแนวทางของแอดหมูอรไทยครับคุณผู้ชมครับ อาจารย์จะมีเลขวิ่งมาให้ 2 ตัว นั่นก็คือ 1 กับ 8 นะครับ งวดใหม่ 1 กับ 8 ครับ ตามนี้ครับแนวทางแอดหมูอรไทยวิ่งบน ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของ ช่างโน้ตชอบคำนวณ อาจารย์จะมีเลขเด่นมาให้ 2 ตัวนะครับ สถิติก็มีเข้ามีหลุดนะครับคุณผู้ชม งวดที่ผ่านมาของอาจารย์คือใบนี้หลุดไปนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านั้น 16 พฤศจิกายนของอาจารย์เข้าทั้ง 2 ตัวเลยนะครับ ขึ้นบน 1 กับ 7 นะครับ ถัดไปอีกของอาจารย์ก็เข้า 0 ครับคุณผู้ชมหวยออก 037 แต่ว่า 2 งวดก่อนหน้านั้น ก็คือ 2 ใบนี้หลุดนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับคุณผู้ชมสถิติทิศทางตัวเลขของอาจารย์ งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวามือสุดด้านบนครับ ใบนี้ 16 12 64 อาจารย์ให้เด่นมาที่ 7 กับ 8 นะครับ 7 กับ 8 ตามนี้ครับแนวทางช่างโน้ตชอบคำนวณใบสีขาว ใบเต็มก็ใบนี้ครับคุณผู้ชม ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของเชฟชินครับคุณผู้ชม เป็นแนวทางสูตร A3 ครับ เด่นบนมา 1 ตัว สูตรของอาจารย์ทำได้ดังนี้ครับ 3 4 5 ครับ 3 4 5 ตามนี้ครับสูตร A3 ลงวันที่ 16 ธันวาคม 2564 แนวทางเชฟชินครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางของเจ๊ไลไลพัทยาเด่นบนมาแน่ๆเหยียบไว้ แนวทางของอาจารย์ก็เดินดีนะครับคุณผู้ชม 2 งวดหลังสุดของอาจารย์ก็เข้านะครับ 16 พฤศจิกาของอาจารย์เข้า 6 ครับหวยออก 761 งวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้า 2 ตัวเลยนะครับ เลขเด่นที่อาจารย์ให้มาก็มี 5 กับ 8 นะครับที่เข้า หวยออก 258 ครับ อาจารย์จะมีเลขเด่นบนให้ 3 ตัวนะครับคุณผู้ชม สถิติก่อนหน้านี้ของอาจารย์ก็ถือว่าเดินดีนะครับ ก็ตามนั้นครับ งวดใหม่ก็คือใบนี้ 16 12 2021 ครับ เด่นบนมาแน่ๆเหยียบไว้ เลขเด่นสูตรของอาจารย์ทำได้ 2 4 5 ครับ 2 4 5 ตามนี้ครับแนวทางของเจ๊ไลไลพัทยา ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยครับ ใบเต็มก็คือใบนี้ครับคุณผู้ชม เด่นบนมาแน่ๆเหยียบไว้ ถัดมาจะเป็นแนวทางของยายผาครับด้วยรักจากยายผาเป็นแนวทางเลขเด่นเลขวิ่งของอาจารย์นะครับ เรามาย้อนดูสถิติกันสักนิดหนึ่ง ใบนี้ก็จะเป็นงวดวันที่ 16/10 นะครับของอาจารย์ก็เข้ากลุ่มเลขเด่นนะครับคุณผู้ชม ถัดมาอีกครับ1พฤศจิกาของอาจารย์เข้า7นะครับกลุ่มเลขเด่น งวดวันที่ 16 พฤศจิกาเลขเด่นของอาจารย์ไม่เข้านะครับคุณผู้ชมแต่ว่าเข้าเลขชุดตรงนี้ 61หวยออก 761 งวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้าตัวดึงเด่นของอาจารย์นะครับนั่นก็คือ5หวยออก 258 ครับ เลขชุดของอาจารย์ตรงนี้ไม่เข้านะครับ งวดใหม่ก็คือใบนี้ครับคุณผู้ชม 16 12 64 แนวทางของอาจารย์ก็ตามที่เห็นเลยนะครับคุณผู้ชมจะแคปหน้าจอใบนี้ไปขยายใหญ่ดูเพิ่มเติมก็ได้นะครับ เรามาดูใบเต็มกัน กลุ่มเด่นบนของอาจารย์ครับสูตรของอาจารย์ทำได้ 1 5 7 6 ครับ 1 5 7 6 ดึงเด่นครับได้1กับ7ครับคุณผู้ชมดึงเด่นได้1กับ7มาดูตัวที่อาจารย์รักกันครับอาจารย์รักชุดเดียวครับ157ครับ157ตรงนี้จะเป็นข้อมูลชุด2ตัวของอาจารย์นะครับก็มี57 56 59 50 53นี่ชุดกันนะครับ แล้วก็จะมีอีก4ชุดด้านล่างครับ86 26แล้วก็16กับ46ตามนี้ครับสคสด้วยรักจากยายผา ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยครับ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของ แอดตีน้อยครับบนนอนมาใครรอมารับไปนะครับมาแล้ว สถิติของอาจารย์ก็เข้ามาเพียบเลยครับคุณผู้ชมใครชอบแนวทางของอาจารย์ก็แคปหน้าจอนำไปไล่เรียงกันดูได้นะครับ ก็เริ่มตั้งแต่แบบนี้นะครับคุณผู้ชมไล่เรียงกันอย่างนี้เนาะ2งวดหลังสุดของอาจารย์ก็เข้านะครับงวดนี้ ของอาจารย์ลงล่างครับ76157แต่ว่างวดที่ผ่านมาของอาจารย์ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับของอาจารย์มี2ครับคุณผู้ชมที่เข้า หวยออก25882ก็ผ่านนะครับ งวดใหม่ก็ใบนี้เลย16 12 64เลขเด่นที่อาจารย์ให้มาก็4กับ5ครับ จัดไปครับคุณผู้ชมใครรอมารับไปครับ16 12 64ชัดเจน4กับ5ตัวไหนจะขึ้นบน หรือว่าจะขึ้นทั้ง2ตัวรอลุ้นกันครับ ใบเต็มก็คือใบนี้ครับคุณผู้ชม แอดตีน้อยครับบนนอนมาขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยครับ ของแอดละเด่นกันบ้าง สูตรของอาจารย์จะอยู่ด้านล่างนะครับคุณผู้ชมเด่นบนที่ผมลงให้ไปก่อนหน้านั้นก็คือ3กับ4เพิ่มเติมขออภัยครับเพิ่มเติมก็จะเป็นหลัก10ครับ สูตรของอาจารย์ทำได้7 8 9ครับคุณผู้ชม7 8 9จับเข้าคู่กันก็ตามที่เห็นด้านบนนี้เลยนะครับ7 3 7 4 8 3 8 4 9 3 9 4อาจารย์บอกว่าเน้น บนตรงเนาะ ตามนี้ครับแนวทางของแอดละเด่น ถัดมาจะเป็นแนวทางตารางของอาจารย์ท่านนี้ครับงวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้า5นะครับคุณผู้ชม อาจารย์จะมีเลขเด่นไม่4ตัวนะครับ งวดใหม่ก็จะอยู่ในส่วนตรงนี้ครับ16 12 64แนวทางที่อาจารย์ให้มาก็ตามนี้เลยนะครับมี5801ครับทุกท่าน5801ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์ใบนี้ก็ถือว่าเดินดีนะครับ อีกใบก็จะเป็นใบนี้ครับงวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้า2ตัวเลยนะครับ มี2กับ8ที่เข้านะครับคุณผู้ชมก็คือตรงนี้ งวดใหม่ก็คือ ใบนี้ครับตารางแถวสุดท้าย เลขเด่นที่อาจารย์ให้มาก็1679นะครับ1679ตามนี้ครับแนวทางเด่นบน มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์ท่านนี้ครับหนุ่มเฮงมุกดาหาร สูตรของอาจารย์จะอยู่ในส่วนตรงนี้นะครับสูตรติดบนบวกล่างไทย เลขเด่นที่อาจารย์ทำได้นะครับก็คือ4กับ3ครับคุณผู้ชม4กับ3วันที่16 12 64ชัดเจนนะครับ ตัวไหนจะมาบนตัวไหนจะลงล่างคุณผู้ชมก็ลองนำไปเก็งกันดูนะครับ ข้อมูลด้านบนอาจารย์ก็มีแนวทางให้เบื้องต้นนะครับคุณผู้ชม อาจารย์ให้เด่นมาที่4กับ3ครับเลขชุดก็4 6 4 7 4 8ครับ49นี่ติดดาวทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับคุณผู้ชมแล้วก็มี36 37 38นี่ติดดาวทั้งหน้าทั้งหลังนะครับแล้วก็มี39ชุดหนึ่งตรงนี้ ชุด3ตัวครับมี2ชุด4 3 8กับ3 4 9อาจารย์บอกว่าเน้น49กับ38นะครับคุณผู้ชมท้ายสุดตรงนี้ อาจารย์บอกว่าหนักๆด้วย ก็จะประมาณนี้ครับแนวทางหนุ่มเฮงมุกดาหาร มาต่อกันที่แนวทางแอดเฟกครับเป็นข้อมูลสูตรเด่นหลักหน่วยนะครับคุณผู้ชมสูตรเด่นหลักหน่วยสถิติก็เข้ามาเพียบเลยครับงวดที่ผ่านมาของอาจารย์ก็เข้า8นะครับ แต่ว่าใบนี้ผมไม่ได้ลงให้นะครับคุณผู้ชม ใบตรงกลางเนี่ยนะครับ งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวามือสุดนะครับคุณผู้ชมครับอ๋อซ้ายมือสุดครับขออภัย ขออนุญาตขยายแป๊บนึงนะครับ จัดไปครับ ซ้ายมือสุดครับคุณผู้ชมใบนี้ สูตรของอาจารย์ทำได้ครับ1กับ3นะครับคุณผู้ชมแนวทางเด่นหน่วยบนครับ1กับ3จะมาไหมรอลุ้นกันครับ งวดที่ผ่านมาก็ตรงนี้เนาะ ก็จะประมาณนี้ครับแนวทางแอดเฟก หน่วยบนเด่น1กับ3ครับ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของแอดเก้ครับเป็นแนวทางเด็กแนวเปลี่ยนสูตรนะครับคุณผู้ชมเปลี่ยนสูตรเป็นแนวทาง10หน่วยบนนะครับ สูตรของอาจารย์ทำได้379ครับคุณผู้ชม379ตามนี้ครับแนวทางแอดเก้ ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดฟ้าใหม่นะครับคุยสระกาว เป็นแนวทางข้อมูล2ตัวล่างตรงๆครับ แนวทางของอาจารย์ก็เข้ามาเพียบเลยนะครับไม่แน่ใจว่า อาจารย์จะทำย้อนหลังหรือเปล่าเนาะ งวดใหม่ก็อยู่ด้านล่างสุดนะครับคุณผู้ชมแนวทางที่อาจารย์ทำได้ก็ตรงนี้เลยนะครับ หลัก10ก็0กับ1หลักหน่วย0 2 4ครับจับเข้าคู่กันก็ได้0 0 0 2 0 4 1 0 1 2 1 4แนวทางล่างตรงๆครับคุณผู้ชม ถัดมาครับก็จะเป็นแนวทางอีกหนึ่งแนวทางของอาจารย์นะครับใบนี้เป็นข้อมูล3ตัวตรงๆบวก2ตัวบนนะครับยังอยู่กันที่แนวทางของ แอดฟ้าใหม่นะครับ คุณผู้ชมครับแนวทาง ของอาจารย์บอกด้วยนะครับตรงนี้ติดดอกจันมาเลยเนาะบอกว่าสูตรย้อนหลัง แค่แนวทางนะครับถ้าชอบก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับคุณผู้ชม งวดใหม่ของอาจารย์จะอยู่ด้านล่างครับคุณผู้ชมครับ ตรงนี้นะครับสูตรของอาจารย์ทำได้ มัดรวมกันชุด3ตัวแล้วก็2ตัวห้อยท้ายอยู่ตรงนี้นะครับ ตามนี้ครับแนวทางของแอดฟ้าใหม่ ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยครับ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของปู่ชัยครับคุณผู้ชมเป็นข้อมูลคู่โต๊ดตรงบนนะครับ เป็นข้อมูลฉบับคัดพิเศษ ต้องบอกก่อนนะครับฉบับคัดพิเศษผมไม่ได้ลงให้นะครับงวดที่ผ่านมา จะเห็นว่าแนวทางของอาจารย์มี25ที่เข้านะครับหวยออก258งวดใหม่ก็ใบนี้ครับ16 12 64คู่โต๊ดตรงบนของอาจารย์ก็ตามที่เห็นเลยนะครับคุณผู้ชม แคปหน้าจอนำไปพิจารณากันดูได้ครับแนวทางของปู่ชัยครับฉบับพิเศษ ใบเต็มก็คือใบนี้ครับ มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์ท่านนี้ครับอาจารย์เพชรไพลิน เป็นแนวทางเด่นบนนะครับ16 ธันวาคม 64อาจารย์ให้เด่นมาที่3กับ4ครับคุณผู้ชม3ตัวสีแดง4ตัวสีน้ำเงินครับคู่เงินของอาจารย์ก็37 38 39 47 48 49ข้อมูลบนของอาจารย์ครับ ถัดมาก็จะเป็นข้อมูลล่างของอาจารย์ครับคุณผู้ชม16 ธันวาคม 64ชัดเจน อาจารย์ให้เด่นมา7กับ2นะครับอาจารย์บอกว่า2ตัวมา1ตัวล่างครับคู่เงินของอาจารย์ก็75 74 70 20 24 20ครับคุณผู้ชม25 24 20ครับขออภัยด้วยเนาะ ตามนี้ครับแนวทางเด่นล่างของอาจารย์เพชรไพลิน มาต่อกันที่เด่นล่างของอาจารย์เทพบรรลือสูตรขั้นเทพกันบ้างอาจารย์จะมีเลขเด่นมาให้4ตัวนะครับคุณผู้ชมมี2 4 5 6 2 4 5 6ลงวันที่ครับ16 12 2564ตามนี้ครับเด่นล่างของอาจารย์เทพบรรลือ มาต่อกันที่เลขติดล่างกันบ้างแนวทางของแอดต่อกฤษณะ แนวทางของอาจารย์ก็เดินมา2งวดนะครับ งวดนี้ออก95นะครับ งวดนี้ออก57ก็ผ่านครับมาหลุดงวดที่ผ่านมาครับหวยออก82ของอาจารย์ไม่มีนะครับ งวดใหม่จะกลับมาเดินต่อไหมรอลุ้นกันครับคุณผู้ชมก็คือใบนี้16 12 64เลขติดล่างของอาจารย์ก็2348ครับ2348ตามนี้ครับแนวทางของแอดต่อกฤษณะ ใบเต็มก็คือใบนี้ครับคุณผู้ชม มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์ท่านนี้ครับหวยชุมแพ สูตรของอาจารย์ทำได้ที่3กับ7นะครับคุณผู้ชม3กับ7งวดใหม่นะครับงวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้า8ตัวเดียวเนาะ ตรงนี้นะครับหวยออก82ตามนี้ครับแนวทางของหวยชุมแพ อีกใบหนึ่งก็จะเป็นใบนี้ครับเป็นข้อมูลล่างครับ สูตรของอาจารย์ทำได้ หลัก10ของอาจารย์มี5 6 8นะครับหลักหน่วย0 1 2แนวทางของอาจารย์ก็ตรงนี้เลยนะครับ50 51 52 60 61 62 80 81ตรงนี้เนาะก็น่าจะเป็น82นะครับเพราะว่าอาจารย์ไม่ได้เขียนลงเนาะ ก็จะประมาณนี้ครับแนวทางหวยชุมแพ ถัดมาก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์ท่านนี้ครับมหาแดงครับคุณผู้ชมมหาแดง ผมเจอมานะครับเรามาย้อนดูสถิติสักนิดนึงครับคุณผู้ชม อาจารย์จะมีแนวทาง 10 ล่างมาให้ 1 ตัวนะครับ เห็นว่าแนวทางของอาจารย์ก็เข้าดีก็นำมาฝากคุณผู้ชม งวดนี้ออก 95 ก็เข้านะครับ แล้วก็ 16 พฤศจิกาของอาจารย์ก็เข้า 5 นะครับหวยออก 57 1 ธันวาตรงนี้ครับหวยออก 82 ของอาจารย์ก็เข้า 8 นะครับ งวดใหม่คือใบนี้ครับคุณผู้ชม 16 12 64 ก็คือ 16 ธันวานะครับ อาจารย์ให้ 3 มาครับหลัก 10 ล่าง 3 ตัวเดียวครับคุณผู้ชม ชอบก็ลองนำไปเป็นแนวทางกันนะครับ แนวทางของ มหาแดงครับ อาจารย์ลักษณ์เนาะ ผมมีอีกหนึ่งแนวทางมาให้ท่านผู้ชมได้พิจารณาดูครับ ผมเอาแนวทางของอาจารย์ลักษณ์มหาแดง มัดรวมกับแนวทางของอาจารย์เอกสิทธิ์นะครับ หลัก 10 ล่าง แต่ว่าแนวทางของอาจารย์เอกสิทธิ์มาได้ทั้งหลัก 10 แล้วก็หลักหน่วยเนาะผมก็ถือว่าเป็นเลขเด่นแล้วกันนะครับ แนวทางของอาจารย์เอกสิทธิ์ก็มี 628 นะครับ แนวทางของอาจารย์ลักษณ์ให้ 3 มาตัวเดียวครับ จับมัดรวมกันครับคุณผู้ชม ก็ได้ 6336 2332 แล้วก็ 8338 ครับ ก็จะประมาณนี้เนาะหากชอบก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ เพราะว่าตัวเลขเด่นของอาจารย์ทั้งสองไม่ตรงกันครับ ก็ จับมัดรวมกันเลยเนาะ ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์ ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ ก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามกดแชร์ด้วยครับ จะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลยครับ สวัสดีครับ